หยังแม่นหยัง
เห็ดใหญ่เห็ดใหญ่
ป้าด
คุณอีกคุณอีกนั่นนั่นจีจี
ป้าด สามดอกพุ่นจุ่ม
คุณจีจีคุณคุณ
พุ่นจุ่มป้าดมีแต่จีป้าดมาเบิ่งจีนี่เด้อมาเบิ่งจีนี่มาเบิ่งจีนี่ป้าดมาถึกหมองสิเหยียบเด้อนั่น
เก็บ
มาเก็บเก็บ เก็บ เก็บ
โอ้ย
<laughs>
เบิ้งแน่ลัดกันเอากระตามาลัดกัน
ปาด
มันปลามันได้นี่
ยังอีกจีหนึ่งเด้อนี่
ทั้งเทิงผมบ่มีบ่
อืม
เอานี่แม่บันบาน
เอาแม่นี่
นั่นค่ะ
เก็บเอาเดี๋ยวนะ
เห็ดก่อแดงใหญ่อ่ะพี่น้อง
ยำเลยเนี่ย
บ่เก็บ
เก็บ เอาไปปิ้งตำเด้อย่า
โอ้ยกินกินของง่ายน้ำกัน
อุ้ยท้องขาวอุ้ยหุยเด้อพิมพ์หนามันใหญ่ใช่ค่ะมึงดอกนั่นแน่
ป้า
ปาด
สองดอกอิ่มค่ะ
อู้บักโอดมาถึกหมอง
มาถึงหมองพอดี
มึงเนี่ย
เอาพี่เอาพี่
เต็มตาไอ้เนี่ยค่ะหมู่เดียวหมานบักคัก